สวัสดีครับ ผมอเล็กซ์เรนเดลครับ แล้วนี่คือกอดป่ากอดทะเลซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ในปีนี้เราก็จะเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และจะลงลึกมากไปดูปัญหาจริง ๆ ในหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ รอบนี้เรามี buddy ของเรานั่นก็คือพี่เต้ยก่อนจะกอดป่ากอดทะเลนะครับ ต้องกอดพี่เต้ยก่อน นี่คือ buddy ของเรานะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราจะไปไหนบ้างพี่เต้ย
เราจะไปน่านค่ะภูเก็ต
ภูเก็ต
เชียงใหม่
เชียงใหม่
และสกลนคร
สกลนครและ
และ กรุงเท
เราจะอยู่ที่กรุงเทพนี้นะครับ
พ
เทปแรกเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพ ปกติถ้าเรานึกถึงพื้นที่สีเขียวคุณจะนึกถึงที่ไหน
นึกถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นึกถึงเขาใหญ่นึกถึงที่ไหนอีก
นึกถึงหมู่เกาะที่แบบว่ายังมีแบบความเขียวอยู่อะไรแบบนี้
พวกเกาะพวกทะเลอะไรต่างๆแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วอ่ะพื้นที่สีเขียวที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะมันเป็นที่ที่ผมว่ามันถูกมองข้ามไป
อืม
คนยังไม่เห็นถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียวที่อยู่ในกรุงเทพเนาะแต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากนะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างคุณรู้ไหมว่า คนที่มีอาการความเครียดเนี่ยถ้ามีพื้นที่สีเขียวอย่างเงี้ยเยอะขึ้นมันสามารถที่จะลดได้
อืม
20%
ไปหาข้อมูลมาเล็กน้อยบอกว่า WHO เนี่ยเขามีการบอกแล้วว่า คนหนึ่งคนน่ะจะต้องมีพื้นที่สีเขียวประมาณ9ตารางเมตรต่อคน
แล้วตอนนี้เรามีเท่าไหร่
ตอนนี้เหมือนจะประมาณแบบไม่ถึง6อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึง 6
คือมันไม่เพียงพอสำหรับกรุงเทพมหานคร
ไม่ถึง6แต่ใช้ได้จริงๆเนี่ยไม่ถึง1นะถูกป่ะที่จะใช้ประโยชน์ใช้งานเขาได้จริงๆเพราะว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเขานับหมดเลยจะเป็นตะไคร่น้ำจะเป็นอะไรที่เขียวเขานับหมดเลย
อืม สนามกอล์ฟอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้เขาก็นับใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่คนอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญกับการเป็นอยู่ของมนุษย์
อืม อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องรักป่ารักธรรมชาติแต่เราต้องช่วยกันดูแลพื้นที่สีเขียวแต่คุยกันสองคนคนอาจจะคิดว่าเราโม้หรือเปล่าพี่เต้ยโม้หรือเปล่าพี่อเล็กโม้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้จริงๆเลยนะครับกับกอดป่ากอดทะเลซีซั่นที่2นะครับ
อืม ค่ะ เย้อันนี้ชื่อตอนว่าอยากกอดป่ากรุงเทพค่ะ
ทำไมต้นไม้ถึงมีความสำคัญกับชีวิตคน
อันแรกเลยนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบตอนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะยังมีต้นไม้รอบๆใช่ไหมคะตอนเราอยู่ใต้ต้นไม้น้องๆอยู่ใต้ต้นไม้รู้สึกเป็นไงคะ
ค่ะ happy ค่ะ
happy
ถูกไหมคะรู้สึกผ่อน
ค่ะ
อืม
คลายรู้สึกเย็น
อืม
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้พื้นเป็นคอนกรีต
ครับ
ใช่ไหมคะรู้สึกไงคะ
ก็เงาเงานิดนึง
ก็มีความอึดอัด
แล้วก็ร้อน
มีความอึดอัดมีความร้อน
เนาะ นี่แหละค่ะก็คือเมืองมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เราจะมีต้นไม้เพื่อความสวยงาม
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเมืองที่มันแน่นที่มันมีตึกเยอะๆรถก็เยอะถนนก็เยอะเนี่ยค่ะต้นไม้เนี่ยช่วยแก้ปัญหาได้เกือบทุกเรื่องเลยก็คือ1ทำให้มันลดอุณหภูมิลงมาร้อนน้อยลง
อืม
อันที่ 2ก็คือว่าช่วยดูดซับมลพิษ
อืม
อืม
ใบของต้นไม้เนี่ยค่ะเวลาฝุ่นบินไปแตะเนี่ย
อืม
มันจะแปะไว้เลยอีกเรื่องนึงที่คนอาจจะไม่รู้ก็คือว่าเวลาเราอยู่ในท่ามกลางต้นไม้เนี่ยค่ะเวลาเราไปเดินป่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมีสารบางอย่าง ที่ออกมาจากต้นไม้มีทั้งกลิ่นด้วยอะไรด้วยและมีแบบไอระเหยอะไรเงี้ยซึ่งสารพวกนี้มีการวิจัยแล้วว่าทำให้เราผ่อนคลายและยังกระตุ้น
อืม
ภูมิคุ้มกันของเราด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเราในที่ที่เราอยู่ตอนนี้เรามีแบบตึกเต็มไปหมดเลยแต่เราก็จะเห็นสีเขียวเป็นยอมยอมเป็นยอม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 
ใช่ ใช่
ลองคิดภาพถ้าสีเขียวตรงเนี้ย มันไม่มีเลย
หายถูก
มันหายไปหมดเลยคือคนไม่ให้ความสำคัญ
ใช่ค่ะ
และพี่ปุ้มคิดว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ยังอยู่ในตึกเหล่านี้
อย่างแรกค่ะจะมีความรู้สึกเครียดขึ้นนะคะอันที่สองเนี่ยเราจะรู้สึกห่างเหินกันมากขึ้นเพราะว่าถ้าสมมติเป็นอย่างเงี้ยทั้งบริเวณนี้หรือทั้งกรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะบอกว่าข้างนอกร้อนอ่ะเราอยู่ข้างในดีกว่า
อืม
เราอยู่ในห้องของเราอยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องเปิดแอร์ดีกว่าหรือกลับบ้านอยู่คอนโดเราก็อยู่แต่ในคอนโดเราก็จะเปิดแอร์เปิดเครื่องกรองอากาศพรุ่งนี้ต้องออกไปข้างนอกที่มันร้อนอีกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความเครียดที่สะสม
ค่ะ
การที่ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยการที่ไม่ได้เจอคนข้างนอกด้วยค่ะ
อืม
ความเครียดความรู้สึกแบบ มันเหมือนกับชีวิตมันไม่มีความสุขอะเปรียบเทียบระหว่างคนที่มีพื้นที่สีเขียวหรืออยู่ในพื้นที่สีเขียวอยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นจำนวนชั่วโมงมากกว่ากับอีกกลุ่มหนึ่งที่แทบจะไม่ได้เจอพื้นที่สีเขียวเลยเนี่ยจะมีความเครียดนะคะจะมีความอะไรดีนะมีโอกาสที่จะป่วยมากขึ้นแล้วมีอีกงานวิจัยหนึ่งด้วยค่ะบอกว่า ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ air pollution มันเยอะๆเนี่ยมลภาวะเยอะๆนะคะกระทบกับความจำของเราอีกค่ะ
แปลว่าพื้นที่สีเขียวมีผลต่อ mental health ของทุกคนถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีผลต่อเนี่ยสมอง
ครับ
โดยตรง
ครับสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยอยากจะศึกษาอยากจะดูแลต้องทำยังไงครับอาจารย์
ก็อย่างแรกนะคะพยายามหาความรู้นะคะให้ตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดแล้วก็มันมีแบบแหล่งข้อมูลเยอะแยะเลยโดยเฉพาะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะไปหาได้ว่าวิธีการดูแลต้นไม้ที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงแต่งวิธีการดูแลต้นไม้อันนี้ก็คือทางหนึ่งแต่ว่าถ้าใครอยากจะลงลึกไปกว่านั้นนะคะอยากจะลงมือเองเลยบางทีแบบมีต้นไม้ที่บ้านก็ไปฝึกเลยการดูแลต้นไม้การเป็นรุกขกรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอย่างน้อยเราดูแลต้นไม้ที่บ้านแล้วพอนี้พอเรามีความรู้แล้วเรามี skill แล้วด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะช่วยแบบเฝ้าระวังคอยดูว่าเนี่ย ต้นไม้แถวๆบ้านก็ได้สวนที่อยู่ใกล้ๆบ้านหรือว่าในโรงเรียนเราในองค์กรเราเนี่ยเมื่อไหร่มีการที่มันตัดแต่งไม่ถูกต้องเนี่ยเราอาจจะต้องแจ้งไปตามเพจต่างๆหรือว่าหน่วยงานที่เขากำกับดูแลเรื่องพวกนี้ถ้าอยากรู้มากไปกว่านั้นก็สามารถฝึกเป็นรุกขกรคืออย่างน้อยฝึกแบบพื้นฐานว่าเราอยากจะปีนต้นไม้แล้วเราอยากจะรู้จักวิธีการตัดต้นไม้ที่ถูกต้องเนี่ยค่ะทำได้ยังไงตอนนี้มีหลักสูตรแบบนี้เปิดแล้วซึ่ง พอจบคอร์สเบื้องต้นพวกนี้เราจะมีความรู้พื้นฐานแล้ว
ทีนี้พี่ปุ้มพอจะรู้จักรุกขกรในประเทศไทยไหมคะ
ก็รู้จักอยู่จำนวนหนึ่งนะคะก็มีคนหนึ่งนะคะที่แบบแนะนำอย่างยิ่งเลยเป็นแฟนคลับเลยก็คือว่าอาจารย์พรเทพเหมือนพงศ์นะคะอยู่ที่คณะวนศาสตร์เกษตร
ค่ะ โอเคค่ะเราไปหารุกขกรกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
รุกขกร
<laughs>
รุกขกรคือคนที่ทำหน้าที่ดูแลต้นไม้ขนาดใหญ่ในเขตเมืองโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องต้นไม้เป็นอย่างดีนะครับ รู้ว่าต้นไม้ต้องการอะไรนะครับ ต้นไม้โตอย่างไร ต้นไม้มีปัญหาอย่างไร ต้นไม้จะอยู่ร่วมกับคนได้อย่างไร อย่างมีความสุขทั้งสองฝั่ง คือเราจะดูเฉพาะต้นไม้ขนาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับรุกขกรจะไม่ดูสวน ไม่ดูไม้พุ่ม ไม่ดูสนามหญ้านะครับ
อ่า
คือเป็นทักษะเฉพาะทางที่ดูเรื่องต้นไม้โดยเฉพาะครับ
แล้วอย่างต้นไม้ที่อยู่รอบข้างเราครับ อันนี้คืออาจารย์ รีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือถูกต้องไหม
คือถ้าต้นไม้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะฮะจาก ชนิดก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ชนิดที่เราเห็นหลังคุณเต้ยเนี่ยมันคือต้นประดู่ต้นพวกนี้ ถ้าเป็นรุกขกรเราจะรู้ว่ามันสามารถจะโตได้ถึง
ค่ะ
30 เมตร
โอ้
30 เมตรก็ตึกเกือบ10 ชั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าเนี่ยเรามาปลูกใต้สายไฟ
ค่ะ อ่า
เห็นไหมฮะ พอเขาโตขึ้นไปได้ 5-6 เมตรคุณเต้ยเห็นไหมตัดอีกแล้ว
ก็ต้องเราตัดอย่างนี้ถูกไหมคะ
แน่นอนมันไม่ถูกหรอกฮะนะครับ
แล้วคะ
การตัดแบบนี้คือการตัดที่ถ้าทางรุกขกรคือการตัดที่แย่ที่สุด
อ่า
เราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้กับต้นไม้เลยมันคือการฆาตกรรมเขาช้าๆค่อยๆทำให้เขาตายครับ
ค่ะ ซึ่งแปลว่าต้นไม้ริมถนนส่วนใหญ่แล้วคือค่อนข้างโคม่าคือไม่ healthy
ไม่ healthy แน่นอนอันนี้ไม่ healthy เลยสักต้นเดียวผมพยายามจะมองหาว่าต้นไหนเป็นตัวอย่างที่ healthy บ้าง
แค่นี้
<laughs>
ไม่แล้วถ้าสมมตินะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นพื้นแบบ
โอเค
ปกติเลย
ค่ะ
แล้วอาจารย์มาเป็นคนปลูกเองอ่ะ อาจารย์จะดีไซน์มันออกมายังไงครับ
โอ
ริมทางเท้าเหรอ
้
ใช่ใช่ครับ
ผมควรจะเลือกต้นไม้ที่อาจจะไม่โตขนาดถึงระดับสายไฟแล้วก็ควรจะมีพื้นที่ให้เขาได้เติบโตมากกว่านี้จะเห็นว่าพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นซีเมนต์ถูกไหมฮะซึ่งต้นไม้มันไม่สามารถโตได้นะครับเราอาจจะมีการวางข้างล่างเนี่ยให้เป็นพื้นที่สำหรับเติบโตใต้ซีเมนต์อีกทีหนึ่งซึ่งต่างประเทศทำคือวางโครงสร้างใต้ดินให้ต้นไม้โตได้
ครับ
ครับแล้วค่อยปูพื้นแต่บ้านเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราทำทางเดินก่อนแล้วค่อยขุดหลุมแล้วต้นไม้ไม่หย่อนใช่ซึ่งเขาก็จะโตได้แต่ในพื้นที่เล็กๆนะครับ
แล้วค่อยปลูกเขา อ่าค่ะ
คือจริงๆมันลึกมากกว่าที่ทุกคนคิดนะ
นะครับ ใช่มันไม่ใช่แค่การตัดต้นไม้
มันไม่ใช่ว่าแบบเอะอะเราปลูกต้นไม้เพราะว่าในอนาคตมันสร้างปัญหาให้ได้เยอะแยะมากมายไม่ใช่ว่าเอะอะใครก็ได้ที่จะเข้ามา
ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันมีผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และนี่ก็คือ รุกขกรแต่คราวนี้จะขอเพิ่มอีก2คนได้ไหมครับอาจารย์
ได้เลยฮะ
ผมกับพี่เต้ย
ยินดี
ขอเป็นแบบว่าลูกศิษย์อาจารย์ได้ไหม
ได้เลยได้เลยเดี๋ยววันนี้จะปั้นเป็นพิเศษ
ขอไปเรียนรู้ว่าการดูแลต้นไม้เบื้องต้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างและวิธีการทำงานของ
<laughs> อืม
พี่ๆรุกขกรเนี่ยมันเป็นยังไง
ลูกกร อืม
อันนี้อาจารย์พอจะรับลูกศิษย์2คนนี้ได้ไหม
ยินดีมากเลยครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนของเราสองคนเข้ามาดูสถานที่จริงๆแล้วเป็นไงฮะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหมือนอยู่ในป่าค่ะคือมันเหมือนมันมีหลายชั้นอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆค่ะ
ฮะฮะ ครับมันต่างจากสวนนะ
ใช่แล้วก็ต้นไม้ก็คือแบบแผ่กิ่งก้านแบบดีมากอ่ะ
เอาจริงๆพอเข้ามาแล้วอะบรรยากาศมันคือป่าคือเรา มันไม่เหมือนสวนทั่วๆไปครับแต่แค่
คือมันไม่ใหญ่เนาะแต่แบบเออเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลย
ว่าเป็นป่าได้อ่ะ
เป้าหมายของเราคือขึ้นไปในจุดที่สูงที่สุดเพื่อไปดูแลต้นไม้ใช่ไหมครับแต่กว่าเราจะขึ้นได้เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
หลักๆที่ต้องมีเนี่ยอันที่ขาดไปได้คืออันนี้น่าจะรู้จักกันนะครับมันคือ
เป็น harness ใช่ไหมครับผม
harness ฮะเป็น harness ที่ออกแบบมาเพื่อปีนต้นไม้โดยใช่ไม่เหมือนฮะไม่เหมือนคือปีนเขาหรือปีนหน้าผาจำลองมันปีนแป๊บเดียวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้
อ้าวเหรอครับไม่เหมือนกันนะครับผม
support ร่างกายนะครับแต่รุกขกรบางทีอยู่บนต้นไม้3ชั่วโมง4ชั่วโมงพวกนี้ต้อง
ฮะขึ้นไปอยู่3 ชั่วโมง
ใช่บางทีบางคนเอาข้าวขึ้นไปกินข้างบนเลยฮะไม่ลงเลยเพราะว่า
อืม
ต้นไม้บางต้นสูงมาก ถ้าขึ้นไปอีกรอบนึงสิ้นเปลืองพลังงาน
เอาข้าวขึ้นไปกินแล้วเอาแบรนด์ขึ้นไปกินได้ไหม
ได้นะเอาเปล่าเอาเปล่า
ไทยอินแล้วล่าสุด
เอามาเลย
โอเคโอเคแล้วเรามีหมวกกันน็อกใช่ไหมครับ
มีหมวกเป็น helmet นะครับหมวกนิรภัยอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับพวกนี้อุปกรณ์หลักๆก็คล้ายๆกับปีนเขา
และในนี้คือ เราจะมาสาธิตวิธีการปีนนะครับอาจารย์
รุกขกรพร้อมยังฮะพร้อมแต่งตัวเรียบร้อยนะงั้นขึ้นได้เลยครับ
เดี๋ยวนี่ครับผมเพราะเนื่องจากว่าขึ้นต้นไม้แล้วอาจจะต้องอยู่นานต้องใช้พลังร่างกายเยอะนี่ครับฝากขึ้นไปดื่มด้วยนะครับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผมขอบคุณครับ
อะไร
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ดูแลต้นไม้ในเมืองของเราท่านรุกขกรทุกๆคนนะครับเชิญครับผมขอ3 ชั่วโมงนะครับอยู่ข้างบนนั้นครับ
<laughs> ได้
คืออาชีพรุกขกรเป็นอาชีพที่เท่มากนะจริงๆแล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในป่าอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่าแต่คนที่ดูแลต้นไม้ที่อยู่ใน
อืม ในเมืองอืมอืมใช่ใช่
เมืองของเราคือรุกขกรนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนรู้วิธีการกันต้องแต่ต้องใช้ร่างกายแล้วก็ใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนี่มีตัวช่วยมาอีกแล้วแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผม
ได้เลยครับยินดีเลยครับ อืมอืม ครับผม
แม่ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงมันเพราะมากเลยครับผมปุ๊บบูสต์ก่อนขึ้นนะครับ โอเคพร้อมครับผม
ขึ้นฮะ
พร้อมแล้วครับไปแล้วครับขึ้นได้แล้วครับ
ใช้แรงขาเป็นหลักใช้แรงขาเป็นหลักโอเค
โอเค
ใช้แรงขาเป็นหลักอย่าตกนะ
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
ถูกครับให้ขาตรงเลยมันจะไปได้ไกลครับ โอเค
พี่อเล็ก
พี่ว่า
หนึ่งนาทีแล้วนะ
เดี๋ยวดูตาคุณนะเดี๋ยวดูนะ
ให้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้อะเดี๋ยวนั่งรอเลยเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินก่อน
<laughs> อ่า
ไปแล้วนะคะขึ้นไปแล้ว เย้2 นาที 36 วินาทีค่ะ
ได้แค่ครึ่งต้นเอง
มันเป็นยังไง
มันก็ safe นะมันก็ safe มากๆคือรู้สึก safe แต่แค่ จังหวะในการ ความคุ้นเคยยังไม่ค่อยได้ เป็นไงครับ พอเริ่มใส่อุปกรณ์มัน สนุกเหมือนตอนถ่ายไหมครับ
<laughs> เราจะขึ้นไปสูงกว่าคุณคุณคอยดูแล้วกัน
โอเค
ประมาณนี้ไหมคะ
หน้าเริ่มเสียแล้ว
จับเลยจับเลย
หน้าเริ่มเสียแล้วดู เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สุดแล้วใช่ป่ะ
รู้สึกผะอืดผะอมแล้วอะ
เนี่ย
ไม่สุดแล้ว
ไม่มั่นใจเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะพี่เต้ย โอเคป่ะ
โอเคยกเท้า ถูกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ช้าๆก่อนได้ครับ
เฮ้ย
ที่ไม่ต้องดึงตึงมาก
เฮ้ย
จับเวลาเลยค่ะพี่
แม่มั่นใจ
จับเวลาเลยค่ะ
ฉันรู้ว่าเขาชนะแน่
เอาแล้วโอ้
แล้วยกขึ้นสูงๆเหรอคะ
ถูกครับ
เฮ้ย เนี่ย
นี่เขาเริ่มมีลีลา
เนี่ย
โอ้โห
กว่าอเล็กซ์แล้วนะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โทษครับ โอเคเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม
เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ตื่นเต้นอะแต่ว่าถ้าทำจนชินน่าจะแบบว่าดีคือแบบว่าได้ขึ้นไปเห็นแบบอยู่บนต้นไม้สูงๆอะไรเงี้ย
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็สามารถ ที่จะฝึกอีกนิดนึงก็จะไปทำงานได้แล้วครับ
ในกรุงเทพเราค่ะก็จะมีพื้นที่สีเขียวที่มันมีปริมาณที่ไม่มากมากค่ะ ก็คือมันยังมีน้อยอยู่ต่อหัวประชากรในคนที่อยู่ในกรุงเทพก็อยากให้แบบ การดูแลนั้นนะคะ เป็นการดูแลที่ถูกวิธี เป็นการดูแลที่ถูกต้องที่ไม่ทำร้ายต้นไม้อีกอะค่ะ ก็อยากให้ มารู้จักกับอาชีพที่ดูแลพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองโดยตรงโดยเฉพาะที่อาชีพรุกขกรเนี่ยค่ะ
เอาจริงๆ
อืม
พอได้คุยกับทุกคนอ่ะเราก็รู้สึกว่า พื้นที่สีเขียวนี่มันสำคัญกับชีวิตของเรามากกว่าที่คิดไว้ด้วย
เวลาเราเล่น IG เล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นว่าแบบ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่หรือแม้แต่กระทั่งทุกคนน่ะ พอแบบว่าว่างๆปุ๊บเขาก็จะออกไปแบบต่างจังหวัดไปแบบนู่นนี่คือเราคิดว่าแบบ มนุษย์โหยหาธรรมชาติมากขึ้นมาก
มีหลายๆประเทศหลายๆที่ที่จะต้องไปตั้งเมืองหลวงใหม่
ๆอืม
นึกออกว่าเพราะสภาพแวดล้อมมันไม่ดี
อืม
เราสามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้ในอนาคตจริงๆเราอาจจะต้องย้ายที่อยู่อาศัยของเราเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนึกออกปะกรุงเทพยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นในวันข้างหน้า แต่คนน่ะยังไม่ย้ายแต่สัตว์ย้ายแล้วเหมือนกับสัตว์บางชนิดที่เคยอยู่ที่กรุงเทพแต่สุดท้ายต้องย้ายออกไปอยู่ตรงสุดขอบของเขตในกรุงเทพเลย
อือหือ
ใช่ไหมนั่นก็คือตัว
นาก
นาคนะครับ
เหมือนเขาต้องย้ายจาก ตรงเนี้ยเราก็ย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อตามหาแหล่งที่อยู่ที่มันแบบเหมาะสมกับเขาใช่ปะ ซึ่งเหมือนได้ยินมาว่ามันคือแบบ สุดเขตแล้วอะคือถ้าเลยจากนี้ไปคือเป็นน้ำทะเลซึ่งเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วมันคือเหมือนถูกเบียดออกไปเรื่อยๆเนาะแย่เหมือนกันนะอืม
ซึ่ง เราก็เหมือนสัตว์
อืม
วันหนึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองต่างๆมันค่อยๆดันเราเนี่ยให้ออกไปอยู่ไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันเคยเกิดขึ้นแล้วในหลายๆประเทศทั่วโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลไม่ให้มันเกิด
อืม
ถึงขั้นวิกฤตที่คุณภาพชีวิตของเรา จะเป็นในลักษณะแบบนั้นอะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ทุกวันนี้ที่มันมีนาคอยู่ในกรุงเทพถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราย้อนไปในหลายๆปีที่แล้วอ่ะตัวนาคเนี่ยเป็น เขาอยู่ตามคลองอยู่ตามแม่น้ำโดยทั่วไปในกรุงเทพเพราะอะไรเขาถึงมาเหลืออยู่แค่ไม่กี่ที่ในกรุงเทพครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนากกับแหล่งน้ำเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คู่กันอยู่แล้วเพราะเขาถือว่าเป็นนักล่าในธรรมชาติแล้วก็เจอได้ในแหล่งน้ำทั่วประเทศไทยเลยที่เป็นน้ำจืดเป็นคลองเป็นบึงเป็นอะไรเนี่ยเจอเขาได้หมดเลยื
อ ม
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจากปัญหาเรื่องของการขยายขึ้นของตัวเมืองแล้วก็ชุมชนคนเนี่ยนะคะก็ผลักดันให้นากเนี่ยเขาค่อยๆถูกไล่จากในพื้นที่ที่อยู่ลึกจากกรุงเทพเข้าไปเนี่ยนะคะค่อยๆถูกไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตรงจุดเนี้ยที่บางขุนเทียนเนี่ยที่ซึ่งนากเขาไม่มีที่ไปแล้วเพราะถัดจากตรงนี้ไปก็คือเป็นทะเลแล้ว
อืม อ่าคือเขาต้องอยู่กับน้ำจืดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือปัจจัยหลักๆที่นาคสามารถอยู่ที่ไหนได้หรือไม่ได้เนี่ยจะมีปัจจัยหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3อย่างอันที่1ก็คือจะเป็นเรื่องของแหล่งอาหารของเขา
อืม
อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเรื่องของการถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์
ซึ่ง ปัจจัยหลักๆแล้วของเขาอ่ะเขาเป็นเหมือนตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของ บริเวณที่เขาอยู่หรือถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่มีนาคแสดงว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมตรงนั้นไม่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่ไม่กี่พื้นที่ที่หลงเหลืออยู่ในกรุงเทพที่คุณภาพสิ่งแวดล้อมดีพอที่จะยังเป็นบ้านของนาคได้อยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้านาคสูญพันธุ์แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีปัญหาและพื้นที่ที่เป็นสีเขียวที่สมบูรณ์พอที่จะสามารถให้นาคอยู่ได้เนี่ยมันมีไม่กี่ที่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือนาคเนี่ยสูญพันธุ์
อืม
เสร็จเกิดอะไรขึ้นควบคุมประชากรของปูปลาที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้คราวนี้เริ่มส่งผลกระทบให้กับมนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ อืม
ซึ่งเอาจริงๆแล้วมนุษย์เป็นผู้ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วค่อยๆไล่เขาออกมาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
คราวนี้ในการเก็บเขากำลังช่วยรักษาดูแลการเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดถ้าเขาสูญพันธุ์ไปสุดท้ายแล้วใครได้รับผลกระทบก็คือมนุษย์พวกเรานี่เองนะครับนี่คือความสำคัญของพื้นที่สีเขียวผืนสุดท้ายที่ยังสมบูรณ์มากเพียงพอที่จะให้นาคอยู่
อืมค่ะ
มาเถิดพวกเรา ก้าวออกไป ไปกอดป่า กอดทะเล รวมพลัง ทุ่มเท เพื่อโลกงามเพื่อโลกเรา นานานีนานานีนานานีนา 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 นานานีนานา นี่นานานี่นาเอาเสียงตบมือหน่อย นาคเอ้ย
เฮ้
นาคเอ้ย
เฮ้
คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะ
อืม
เรามาจบที่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทำไมนาคถึงสามารถมาอยู่ที่นี่ได้เนาะปะเพราะว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ตรงนี้
อืม
คือไม่แน่ อาจจะเป็นพวกเราอะมามีบ้านใกล้ๆกับนาคก็ได้
แต่ตรงนี้ดีนะมันเป็นแบบว่าพื้นที่สีเขียว แบบเขียวจริงๆแล้วเราไม่คิดว่านี่คืออยู่ในเขตกรุงเทพด้วยซ้ำอ่ะ
ดูสิพวกเราสองคนอะ ยังต้องมาไกลเพื่อที่จะได้พื้นที่สีเขียวตรงนี้เลยอะ
อืม
แล้วในขณะที่เราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอะ เราเห็นคนใช้ประโยชน์เราเห็นเด็กออกมาเล่นเราเห็นคนปั่นจักรยานเราเห็นคนพาลูก มันคือคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆอะที่เราอยากจะให้ทุกคนในกรุงเทพได้มีแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลแผ่นดินของเราหายและคุณภาพชีวิตตรงนี้ก็จะไม่มี
อืม จริงๆวันเนี้ยที่เราไปมาทั้งหมดอะคือเหมือนเราไปดูภาพใหญ่แล้วค่อยๆเล็กเล็กลงมาแต่สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปลูกจิตสำนึกเนาะ ให้ ไม่ใช่ให้กับเด็กๆให้กับใครให้กับทุกคนเรารู้สึกว่าถ้าเขามีความรู้ในการดูแลสิ่งสิ่งนั้นอะที่จะรักสิ่งสิ่งนั้นอะเขาก็จะแบบรักมันดูแลมันด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำอะไรเงี้ยอืม
แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะวันนี้มีข่าวดีด้วยนะอาจารย์ที่คณะบอกว่าแปลกใจหลังๆมีคนสมัครมาเรียนทางด้านธรรมชาติเนี่ยเยอะเป็นพิเศษคือเจนเนี้ยมาให้ความสำคัญเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเรายังไม่หมดความหวัง
อืม
แต่ถามว่าอีก10 ปีข้างหน้าธรรมชาติของเราจะเป็นยังไง ก็ต้องถามย้อนกลับไปอีกว่าคุณอยากให้มันเป็นยังไง
อืม
เพราะอีก10 ปีข้างหน้าธรรมชาติจะเป็นยังไงมันอยู่ที่การกระทำของคุณเนี่ยแหละ